ที่กำลังจะ ศึกษาในเรื่องชื่อของสำนักแต่ละสำนัก ซึ่งสำนักที่อาตมาภาพดูแลอยู่นั้น ได้ใช้ชื่อว่า สำนัก สารีบุตร ผู้เลิศสุดด้านปัญญา เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ก็ใช้ปัญญากันอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้เอาปัญหามาเป็นตัวในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้นจึงเอา ดำริข้อนี้มาตั้ง สำนัก เพราะว่าปัญญาที่เกิดขึ้นกับการดำเนินมนุษย์นั้นต้องใช้เหมือนกับพระบาลีบทหนึ่งแสดงบอกว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างอื่นที่เสมอด้วยปัญญาไม่มี ดวงอาทิตย์สว่างในกลางวัน ดวงจันทร์สว่างในกลางคืน แต่แสงสว่างแห่งปัญญาจะส่องสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เพราะฉะนั้น ลูกเณรก็ตามหรือว่าท่านผู้ที่เข้ามาอยู่ในสำนักนี้ เราก็ จะมาฝึกในเรื่องการเกิดทักษะ วิธีที่จะเกิดการทักษะในการฝึกปัญญา วิธีที่จะได้มาในสามเรื่อง ซึ่งท่านไหนที่เป็นผู้ปกครองของลูกสามเณรก็จะเห็น โดยปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมที่สอดแทรกอยู่ในการอบรมก็ตาม สิ่งที่แฝงมาด้วยคือหนึ่ง สุตตมยปัญญา สิ่งที่รับรู้ด้วยการศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านฟัง เพราะฉะนั้นก่อนที่ลูกเณรจะมาทำกิจกรรมอะไรก็จะมีพระอาจารย์หรือท่านวิทยากรมาให้ความรู้ก่อนว่านี่คืออะไรแล้วจะทำยังไง แล้วเราจะไปช่วยกันอย่างไร อันที่สอง จินตมยปัญญา อันนี้ชัดเจนมากท่านดูจาก เจดีย์ทราย ที่ ลูกเณรของท่านมาช่วยกันก่อวันนี้ จินตนาการแต่ละรูปออกมาทำให้ ไม่ซ้ำแบบกัน เรามาดูก็รู้สึกอุ่นใจ นี่คืออันที่สอง อันที่สาม ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดขึ้นจากการได้เจริญจิตภาวนา หรือว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำบ่อยๆ ทำมากๆ ทำให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ จะเกิดกระบวนการทักษะในด้านปัญญา นี่คือสิ่งที่ได้มา และดำริสิ่งสำคัญข้อนี้ เมื่อหลายปีก่อนข่าวคนที่เรียนจบถึงเป็นหมอด็อกเตอร์ แต่ยังมีการที่ผิดใจกัน ที่ต้องฆ่าหันศพ อันนี้เป็นเรื่องที่ปริญญาที่มีไว้เพียงข้างนอกเรื่องของปัญญา แต่ตอนนี้มาศึกษาในเรื่องปัญญาที่จะ รู้ตนเองในเรื่องสามข้อที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น จึง เน้น การดำเนินชีวิต เมื่อจะเข้าใจดำเนินชีวิตก็ต้อง ใช้ปัญญาในการดำเนิน อาตมาภาพจึง ได้เลือกสรร ชื่อสำนักว่าสารีบุตรผู้เลิศสุดด้านปัญญา